ไตปลา <laughs> แกงไตปลา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับเอาใจพี่น้องทางภาคใต้เขานะพี่น้องเนาะมื้อนี้จ่าชาติทุ่งกุลาได้เมนูแซ่บๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเป็นเมนู ข้าวปุ้นนะครับแกงไตปลาได้พี่น้องเนาะโอ้ยแซ่บๆเลยร้านนี้เนาะครับอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ทาง บายพาสสุวรรณภูมินะพี่น้องเนาะ เป็นร้านเอ่อ อาหารไต้เนาะพี่น้องเนาะก็ไปกินน้ำเพิ่นดูเลยพี่น้องแซ่บติดใจกันเลยโอ้ยเอามาฝากพี่น้องกันนะสนุกแซ่บๆเลยพี่น้องนี่ กะขันมาจากบายพาสสุวรรณก็อยู่ฝั่งเอ่อซ้ายมือเลยพี่น้องเด้อ ก่อนหอดสี่แยกแล้วพี่น้องแถวๆนั่นล่ะเอ้า ขะขันเพิ่นเพิ่งอยู่กับพักมุดให้เด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย ผักก็มีเพิ่นจัดมาให้มีผักอีตู กะหล่ำเนาะพี่น้องเนาะ อืม เครื่องงอก หน่อไม้เอาเอามาเองนะพี่น้องเด้อ แซ่บๆเลยมั้ยเนี่ย อืม มามาพี่น้องแซ่บๆกัน โอ้คำ โอ้แซ่บเยอะพี่น้อง แกงไตปลา <laughs> แกงไตปลา อืม มันติ๋วๆเลย อืม คักเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 คัก <laughs> นี่พี่น้อง บรรยากาศหลังเลิกการเลิกงานของเรา เอาเนื้อแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม ทำยังไงเลย ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย อืม คักขนาด อืม มันขายชุดละสี่สิบบาท ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะชาติแจกอีกหน่อยก่อน โอ้เสียบพี่น้องเอ้ยบรรยากาศจังซี่ล่ะบ่ได้ยินเสียงโดนเลยพี่น้อง <laughs> เอาเสียงจังหน่อยนะพี่น้องเนาะ อื้อหือ อุ้ยหล่นซะเนาะ สูบน้ำมาก่อน คักแห้ง เข้มข้นตะไน อยู่แล้วมันเนี่ย หมุนตัวพี่น้องเอ้ย หมุนติวๆตัวเฮา อืม ว้ายมากันเลย ไม่รุ่นไรพี่น้องจังเนี่ย <laughs> ติดกันมานึงมาเนื้ออยู่ อืม อืมอืม <coughs> จัดไปเรื่อย อืม อืม ครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม อัศจรรย์คือ อืม มาใหญ่หลายหลาย อืม เฮาผู้ใดบ่ อืม เอานะครับพี่น้อง <laughs> ว่าหันอ้ายเพิ่นที่มาฝากของพอดีสิ ไปราชการเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายเพิ่นสิฝากของไป มาพี่น้องยาวตัวเฮา อืม อืม โอ้ ของเสียบกันพี่น้องเอ้ย เครื่องเพิ่นก็เน้นๆเลย อืม อืม <laughs> หมากับเฮากันดีดีพี่น้องเอ้ย <coughs> หมากำลังติดกันมันเนิดอยู่ว่ะ ถึงฤดูมันเนาะพี่น้องเนาะ คือคนล่ะ <laughs> อืม โอ้คักพี่น้องขนมจีนแกงไตปลา อืม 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 เดี๋ยวพี่น้องก็ว่า โอ้ยแม่นทางจ่าชาติบ่น้อยเนาะ <laughs> อืม เสียบคือพี่น้องเอ้ย อืม อืม บอกให้บอกเลยพี่น้องเด้อ อืม อืม โอ้ เรียบร้อยพี่น้องขนมจีนแกงไตปลาโอ้ กับข้าวปักใต้เขานี่ก็สุดยอดกันพี่น้องเอ้ย เอาการกันพี่น้องเพชรกัน <laughs> แซ่บครับกะ ได้มาจากร้านนะพี่น้องร้าน กันอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับก็มาจากทางเมืองสวงบายพาสเมืองสวงบายพาสสุวรรณนะพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งซ้ายมือ เอาครับก็ ฝากร้านพี่น้องพี่น้องเป็นร้านกับข้าวปักใต้เขาเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับเนาะช่องจ่าชาติทุ่งกุลา ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้จ่าชาติสิจากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ